ลองนึกภาพดาวเคราะห์ที่ไม่มีดวงอาทิตย์ดู ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นที่ต้องการในระบบดาวฤกษ์ของตัวเอง และถูกผลักไปสู่ความว่างเปล่าในอวกาศ หรือบางทีมันอาจไม่มีระบบดาวฤกษ์ของตัวเองด้วยซ้ำ มันเกิดมาอย่างโดดเดี่ยว ฉันกำลังพูดถึงดาวเคราะห์พเนจร ดาวเคราะห์ดังกล่าวยังถูกเรียกว่ากำพร้า เร่ร่อน ไร้พันธะ และไร้ดวงอาทิตย์ด้วย ฟังดูน่าเศร้าใช่ไหมล่ะ ดาวพเนจรดังกล่าวไม่มีแสงแดด มันต้องพบเจอกับราตรีที่ไม่สิ้นสุด ไม่มีแสงสว่าง ก็หมายความว่าไม่มีความอบอุ่น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆในดาวที่เย็นยะเยือกนี้ แต่เชื่อฉันเถอะว่าเนี่ยไม่ใช่ส่วนที่น่ากลัวที่สุด สักวันหนึ่ง ดาวเคราะห์พเนจรอาจผลักโลกให้ออกจากตำแหน่งที่อบอุ่นใกล้ดวงอาทิตย์ได้ เราอาศัยอยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์ของเรา นั่นหมายความว่าดาวเคราะห์ของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากจนมีน้ำในรูปแบบของเหลวอยู่บนพื้นผิว แต่ผู้บุกรุกจากอวกาศอาจทำให้พวกเราแย่ได้ หากดาวเคราะห์พเนจรเข้ามาในระบบสุริยะของเราและไม่สามารถหยุดยั้งการโคจรของมันได้ ดาวเคราะห์ดังกล่าวอาจพุ่งชนโลกอันสวยงามของเรา และโลกก็อาจถูกผลักออกจากวงโคจร และถอยไปสู่วงโคจรที่ไกลจากดวงอาทิตย์มากขึ้น ลองนึกภาพดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราหากดาวเคราะห์พเนจรขนาดเท่าดาวอังคารพุ่งชนโลก ผู้คนส่วนใหญ่คงตกใจและสิ้นหวัง เราเคยพบเหตุการณ์น่าเศร้าหลายครั้งที่ดาวอื่นในอวกาศทำลายสิ่งมีชีวิตกว่า สามในสี่ส่วนของโลก เหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งและเลวร้ายมาก ผลกระทบที่เกิดขึ้นในทันทีของการชนดังกล่าวจะร้ายแรงอย่างมาก ซึ่งจะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาลและการทำลายล้างพื้นที่ขนาดใหญ่ของโลก ในตอนแรกผู้คนจะมุ่งเน้นไปที่ความพยายามในการช่วยเหลือและฟื้นฟู แต่ในไม่ช้าก็จะเห็นได้ชัดว่าโลกอยู่นอกเหนือจากการช่วยเหลือแล้ว สภาพภูมิอากาศทั่วทั้งโลกจะเริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆ อีกทั้งยิ่งโลกของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ แรงดึงดูดของดาวฤกษ์ที่มีต่อโลกก็จะอ่อนลงเท่านั้น ท้ายที่สุด โลกที่สวยงามก็จะอยู่ห่างไกลจากแหล่งกำเนิดแสงและความร้อนหลักมากเกินไป และจะกลายเป็นหินที่ไม่มีชีวิต ซึ่งปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งหนาๆ ซึ่งน่ากลัวทีเดียว แต่จะเป็นยังไงหากมนุษยชาติคาดการณ์ถึงภัยพิบัติครั้งนี้ และเตรียมพร้อมรับมือไว้ล่วงหน้า ชีวิตของเราจะเป็นยังไง แล้วเราจะใช้ชีวิตที่ไหนหลังจากภัยพิบัติทางจักรวาลนี้ หากเมื่อถึงเวลาที่ดาวชนกัน มนุษย์ได้สร้างอาณานิคมบนดาวอังคารแล้ว เราก็คงจะมีเวลาพอที่จะออกจากโลกและเดินทางไปยังดาวอังคารได้ แต่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกที่อยู่ห่างไกลนี้ให้สามารถรองรับชีวิตของมนุษย์ได้หรือเปล่า โอ้ มันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แน่ๆ ดาวอังคารเป็นสถานที่ที่อันตรายมากสำหรับเรา หากคุณ teleport ไปที่นั่นโดยไม่ได้สวมชุดป้องกัน ก๊าซในเลือดของคุณจะกลายเป็นฟองทันที ซึ่งไม่ดีเลย นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงภาวะขาดออกซิเจน การได้รับความเย็นและพิษจากรังสีอีกด้วย แต่หากดาวเคราะห์พเนจรทำลายสิ่งมีชีวิตบนโลก เราคงไม่มีทางเลือก เราต้องสร้างแมกนีโตสเฟียร์ที่แข็งแกร่งขึ้นบนดาวเคราะห์สีแดง เพื่อป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ด้วยเหตุผลเดียวกัน ดาวอังคารต้องการชั้นบรรยากาศที่หนาขึ้นด้วยเช่นกัน ขณะนี้บรรยากาศของดาวอังคารประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เกือบทั้งหมด และมีออกซิเจนในปริมาณเล็กน้อย อากาศนี้ไม่เหมาะกับมนุษย์ หากมนุษย์จะอาศัยอยู่บนดาวอังคารได้อย่างสะดวกสบาย ดาวอังคารก็จะต้องมีอุณหภูมิที่อุ่นกว่าด้วย และหากเราสามารถทำให้ดาวเคราะห์อุ่นขึ้นได้ เราก็จะสามารถปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่แข็งตัวได้ออกมาได้ ขณะนี้มีก๊าซนี้จำนวนมหาศาลที่บริเวณขั้วของดาวอังคารและพื้นที่อื่นๆ ซึ่งจะช่วยให้ชั้นบรรยากาศหนาขึ้น ทำให้น้ำสามารถดำรงอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ได้ นอกจากนี้เรายังต้องการที่อยู่อาศัยด้วย นาซาได้ทำการทดลองสร้างที่อยู่อาศัยแบบพองลมที่เบา แต่เห็นได้ชัดว่านี่คงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในระยะยาว ในเวลาเดียวกัน การส่งวัสดุก่อสร้างไปยังดาวอังคารก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเรามีเวลาจำกัดในการหนีจากโลกที่กำลังพังทลายของเรา ดังนั้นแทนที่จะขนส่งชิ้นส่วนสำเร็จรูปไปยังดาวอังคาร เราสามารถปลูกชิ้นส่วนเหล่านี้บนพื้นผิวของดาวอังคารได้เลย เราน่าจะทำสิ่งนี้ได้ด้วยเชื้อราและไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่งสามารถผลิตไบโอมิเนอรัลได้จำนวนมาก เช่นแคลเซียมคาร์บอเนต รวมถึงไบโอโพลิเมอร์ พวกเขาน่าจะสามารถติดวัสดุหินของดาวอังคารที่ปกคลุมชั้นหินแข็งเข้ากับบล็อกอาคารได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง อิฐบนดาวอังคารจะเติบโตเอง แล้วเราเพียงแค่ต้องประกอบมันให้เป็นโครงสร้างต่างๆ เช่นผนัง พื้น หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ ในเวลาเดียวกัน อาณานิคมที่ยังอายุน้อยเช่นนี้จะไม่สามารถอยู่รอดได้นานกว่าหนึ่งชั่วอายุคน หากไม่ได้รับเสบียงเพิ่มเติมจากโลกแต่คุณคงเข้าใจดีว่าทางเลือกนี้ใช้ไม่ได้ ถ้างั้นผู้คนจำนวนมากอาจย้ายไปยังอาณานิคมที่ตั้งอยู่บนสถานีอวกาศ ซึ่งอยู่ไกลจากเหตุการณ์โลกถูกชนพอสมควรหรือเปล่า ในกรณีนี้เราจะหลีกเลี่ยงการทำลายล้างได้ แต่แหล่งที่อยู่อาศัยดังกล่าวจะต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะรองรับการเกษตรและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ โรงงานผลิตไฟฟ้า สถานศึกษา และอื่นๆอีกมากมายและมันเป็นงานที่ยากที่จะ support สถานีเหล่านี้ โดยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็น เพราะแม้แต่อุปกรณ์ธรรมดาชำรุดก็สามารถกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกได้ แต่ลองจินตนาการว่าถ้าลูกหลานของเราได้ค้นพบโลกในอีกหลายพันปีต่อมาและประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณจำได้ โลกของเราเปลี่ยนตำแหน่งไป โดยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากขึ้น หวังว่าโลกจะคงรักษาสนามแม่เหล็กเอาไว้ได้หลังจากการชน รวมถึงบรรยากาศเดิมของมันด้วยนะ แต่คนที่จะกลับมายังโลกจะต้องมีน้ำ ออกซิเจน และความกดอากาศที่เพียงพอ และแม้ว่าแรงกดอากาศใหม่บนโลกน่าจะเพียงพอต่อสิ่งมีชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีออกซิเจนเพียงพอที่จะช่วยให้หายใจได้ เพื่อให้ได้รับแหล่งออกซิเจนใหม่ มนุษย์ต้องมีแบคทีเรียที่สังเคราะห์แสง เราจะพบพวกมันบนโลกที่ถูกทำลายหรือเปล่า ก็อาจจะ แบคทีเรียส่วนใหญ่หรืออย่างน้อยบางส่วนสามารถอยู่รอดได้ โดยอาจอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้พื้นผิว หรืออาจอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร ถ้ายังมีเหลืออยู่บนโลกของเรานะนะ ทาร์ดิเกรดซึ่งเป็นสัตว์ที่อึดถึกทนที่สุดบนโลก อาจรอดชีวิตและต้อนรับผู้คนที่เดินทางกลับบ้าน หมีน้ำตัวจิ๋วเหล่านี้สามารถอยู่รอดได้นานถึง สามสิบ ปีโดยไม่ต้องกินอาหาร อาศัยอยู่ในภูเขาไฟ และแม้กระทั่งทนต่อสุญญากาศของจักรวาล ดังนั้นสิ่งมีชีวิตรูปแบบนี้อย่างแบคทีเรียและทาร์ดิเกรด จึงอาจเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้โดยไม่มีนักล่ามาคอยชะลอกระบวนการนี้ ได้รู้แบบนี้ก็ดี แต่เราจะกินอะไรบนโลกของเราในรูปแบบใหม่นี้ ทาร์ดิเกรดไม่ใช่อาหารที่ทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้แน่ๆ เราอาจยังคงพบเมล็ดพันธุ์แช่แข็งที่เหลืออยู่บนดาวเคราะห์นี้ หรือเราอาจเก็บเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไว้บนสถานีอวกาศก็ได้ ดินของโลกอาจเต็มไปด้วยสารอาหารที่เหลืออยู่หลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงในอดีต ผู้คนจะเริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์เพื่อพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายของสิ่งมีชีวิตบนโลกที่เคยถูกทำลายนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดีกว่าสถานีอวกาศที่ไร้ชีวิตชีวา โชคดีที่ดาวเคราะห์พเนจรไม่น่าจะพุ่งชนโลกหรือเข้าใกล้โลกของเรา การปรากฏตัวของนักเดินทางในอวกาศนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก และด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน นักดาราศาสตร์จะต้องพบเห็นวัตถุท้องฟ้าขนาดใหญ่เช่นนี้ในบริเวณใกล้เคียง หรือแม้แต่ในระบบสุริยะอย่างแน่นอน ซึ่งจะเกิดขึ้นนานก่อนที่ดาวเคราะห์พเนจรจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อโลกของเรา หากมันเข้ามาใกล้เรามากเกิน เราอาจใช้วิธีใดวิธีหนึ่งที่พัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนพื้นโลกของเรา ซึ่งมีวิธีอยู่ไม่มากนัก เช่นการใช้เครื่องพุ่งชนแบบจลนศาสตร์ ซึ่งวิธีนี้ต้องอาศัยการพุ่งชนดาวเคราะห์น้อย เพื่อให้มันเปลี่ยนวงโคจรจนกว่าจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อโลกของเราแล้ว หรือเราอาจใช้วิธีเบี่ยงเบนดาวเคราะห์น้อยด้วยยานแรงโน้มถ่วง ซึ่งก็คือเมื่อยานสำรวจหุ่นยนต์ไปพบพวกมันในอวกาศ หรือในกรณีของเราคือดาวเคราะห์พเนจร และติดตามมันไปเป็นเวลาหลายเดือนหรือหลายปี เมื่อเวลาผ่านไป แรงโน้มถ่วงของยานอวกาศจะเริ่มส่งผลต่อวัตถุอวกาศ ทำให้วิถีของพวกมันเปลี่ยนไป นอกจากนี้ยังมีการพ่นสีลงบนวัตถุอวกาศด้วย ฉันพูดจริงนะ พื้นผิวที่มืดจะสะท้อนแสงได้น้อยกว่า ในขณะที่พื้นผิวที่สว่างกว่าสะท้อนแสงได้มากกว่า การเล่นกับคุณสมบัติเหล่านี้สามารถทำให้ดาวเคราะห์พเนจรเปลี่ยนเส้นทางได้ ถ้าเรามีสีมากพอจะพ่นใส่ดาวเคราะห์ทั้งดวงเลยก็นะ